พฤหัสพฤหัส พฤหัส พฤหัส เฮ้ยมึงมึงคักหลาย คักหลาย ปลูกหญ้าซิกนี่นิ้วเลื่อยว่าซั่นครับไปซื้อมาตามที่ไปซื้อมาเพิ่นบอกนะครับ บ่รู้ว่าสิได้ผลบ่ได้ผลครับผม วันที่สามมกราคม สองห้าหกห้า นี่ครับสวนหญ้า กินนี่สีม่วง เกี่ยวทยอยเกี่ยวให้งัวนะครับ วันนี้ก็จะสูบน้ำใส่นี่แหละครับผม รอเลี้ยงไว้ บางที่อาจจะได้ผลหรือบ่ได้ผลค่อยติดตามผล ตอนต่อไปครับ แล้วก็อยากทราบว่าซิกนิ้วเลื่อยนี่กับหญ้าซิกนี่นี่มันเป็นพันธุ์เดียวกันบ่ครับผม ท่านที่รู้ โปรดคอมเมนต์บอกแหน่ครับว่าเป็นซิกนี่กับซิกนิ้วเลื่อยมันเป็นพันธุ์เดียวกันไหม ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์และกดติดตาม กดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมนี่จุดเริ่มต้นการปลูกหญ้าของดอกกล้วยดอนศิลา กำลังปล่อยน้ำลง สวนหญ้าปลูกใหม่นะครับผม ท่อนิ้วครึ่งครับ ส่งมาจาก ปั๊มซัมเมอร์นู่นครับผมพลังงานจากแสงอาทิตย์ ยาวประมาณแปดสิบเมตรนะครับน้ำที่สูบมาครับ ประมาณสองชั่วโมงก็เต็มแล้วครับ ไม่รู้ว่าหญ้าจะเกิดไม่เกิดครับ หญ้าสำหรับให้วัวนะครับซิกนิ้วเลี้ย กับซิกนี่เป็นตัวเดียวกันหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับเพราะผมก็ยังไม่เคยเห็นพันธุ์หญ้า ซิกนี่นะครับ ไม่ทราบว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับผม แต่สูบน้ำเต็มรอบนี้จะเอาปุ๋ยมาหว่านดู ว่า คล้ายคลึงกันกับหญ้าหวาย จากธรรมชาตินะครับนี่ฮะ ที่อยู่ตามคะนานี่ครับ แยกไม่ออกครับ ว่าเป็นหญ้า ตัวไหน สายพันธุ์ไหนเกิดครับ แต่ก็เห็นมียอดสีม่วงๆแทงขึ้นมา ประมาณเซนหนึ่งแล้วนะครับผม ก็เลยสูบน้ำใส่เพื่อที่จะ หว่านปุ๋ย โซนหญ้า กินนี่สีม่วงดอกกล้วยดอนศิลานะครับผม ก็ เกี่ยวทุกเช้าครับตอนนี้ครับผม เกี่ยวให้วัวครับ ปีที่แล้วก็ไม่พอกินนะครับ ก็เลยขยายเพิ่มมาเป็นตรงนี้นะครับผม สูบน้ำเต็มก็จะปล่อยหว่านปุ๋ยนะครับผม ใกล้เต็มแล้วครับน้ำครับ เดี๋ยวก็ได้หว่านปุ๋ยครับผม ครับปุ๋ยจะไปหว่านหญ้าปลูกใหม่ครับ ก็จะมาสับวาล์วน้ำอยู่ตรงนี้ครับผม รวมกันอยู่ที่นี่เลยครับ รดน้ำสวน หญ้านะครับ วาล์วก็จะมารวมกันอยู่ที่นี่ครับ โอ้ยน้ำไหล ไม่รู้มาจากไหนเต็มหมดเลย เพราะว่าไม่ได้ทากาวนะครับ น้ำระบบน้ำดอกกล้วยไม่ทากาวครับ ปล่อยธรรมชาติครับ ก็จะมา สลับวาล์วน้ำครับ เพื่อลดน้ำ ตอนนี้ก็จะลดกินนี่แทนนะครับ สปริงเกอร์นี่ฮะ เพราะไม่ได้ทากาวจะรั่วแถวๆนี้ครับผม น้ำลง นา ท่านดูนะครับผม สปริงเกอร์ตัวไหนมีปัญหาไม่มีปัญหา จะเลือกซื้อแบบไหนนะครับ ที่ ไม่จุกจิกกวนใจนะครับผม น้ำที่ว่าปลูกหญ้าใหม่ก็เต็มแล้วครับผม พอละ จะหว่านปุ๋ย ก็สลับมารดน้ำสวนข้างบนนี้แทน ปุ๋ยที่จะหว่านนะครับ สปริงเกอร์แบบบิ๊กกันตัวเล็กนะครับผม แบบกำหนดทิศทางได้นะครับ ที่ดอกกล้วยใช้ชอบใช้นะครับ ก็จะไม่จุกจิก นี่ครับ นี่ครับสปริงเกอร์ตัวที่ชอบมีปัญหานะครับผม แบบที่มีปัญหา ก่อนจะซื้อสปริงเกอร์ก็ลองศึกษาดูนะครับว่าควรใช้แบบไหนดี ส่วนมากดอกกล้วยใช้แบบบิ๊กกันนะครับ แบบสามารถกำหนดทิศทางได้ครับ แดดดีๆแรงๆก็ เส้นผ่าศูนย์กลางถึง สิบหก เมตรนะครับผมได้ครับ ก็จะประมาณปุ๋ยโซนนี้ครับตอนนี้ครับ ก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ขออนุญาต หยุดถ่ายภาพนะครับผม แล้วก็นี่อีกโซนหนึ่งนะครับที่จะหว่านปุ๋ย